อ่าสวัสดีครับ พร้อมออเดอร์ได้เลยนะครับ ชุดควบคุมไฟ เอ พี ดับเบิลยู เก้า และ เอ พี ดับเบิลยู เก้า บวก ควบคุมผ่านบนเว็บเลยนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้นะโวลต์เลยอยู่ สาม โวลต์ละ เปิดนะครับ ฟับตอนนี้ยังไม่ได้สั่งควบคุมก็เป็น ยี่สิบเอ็ด โวลต์ อ่ากดเลือกที่ ยี่สิบ โวลต์ ปั๊บ อ่า ลงมาใกล้เคียงค่าคาดเคลื่อนก็อยู่ตามอุปกรณ์มิเตอร์เราต่างๆด้วยนะ สิบเก้า โวลต์ นะครับ อ่า สิบแปด โวลต์ สิบเจ็ด โวลต์ อ่านะครับ แล้วก็ปิด โหลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะที่ค่อยๆคลายประจุออก สนใจออเดอร์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ